มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ๊ยอุ๊ยแอฟทักษอรสร้างซีนหวาน หนุ่มรุ่นน้อง ทั้งซบทั้งควงแขนทำเขินไปหมดเลยค่ะ กำลังจะมีผลงานละครเรื่องหารักด้วยใจเธอคู่กันเป็นครั้งแรกนะคะ ล่าสุดแอฟทักษอรก็สร้างซีนหวาน เล่นมุ้งมิ้งควงแขนกับหนุ่มรุ่นน้องอย่าง นนกุลชานนท์ทำเอาหลายคนแอบจิ้นกันหนักมากค่ะ โดยซีนนี้เกิดขึ้นในกองนะคะ โดยระหว่างช่วงว่างๆ แอฟแล้วก็นนกุลก็ชวนกันเล่นหมุนควงแขน โดยในมือของทั้งคู่ถือแท่งไอศกรีมกันคนละแท่งนะคะ ภาพออกมาดูหวานมาก ไม่มีติดขัดค่ะ แต่ในโมเมนต์นั้นบอกเลยว่าทำเอาหลายคนแอบกรี๊ดแอบจิ้นไปแล้วนะคะ พอภาพที่เห็นน่ารักมุ้งมิ้งกันสุดๆ ต้องถามคำถามนี้เลยนะคะว่า น่ารักเกินปุยมุ้ย แอฟทักษอรสร้างซีนหวานหนุ่มรุ่นน้อง ทั้งซบทั้งควงแขนทำเขินไปหมดเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ